ท่านผู้ฟังเคยฟังอาจารย์ยอดเล่าเรื่องคนที่ ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็จะเล่าเรื่องของนรกซะเป็นส่วนใหญ่ ก็ยังไม่ค่อยมีเรื่องของสวรรค์เลยแต่วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าคนที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วไปสวรรค์มาเนี่ยนะครับ เป็นยังไง นายสนั่นเง่าพรหมมินทร์ เป็นลูกอีสานโดยกำเนิด อยู่ตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ เรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อตอนคุณสนั่นอายุได้สี่สิบปีเศษ มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถ มีฝีมือเป็นที่เชื่อถือของผู้คนทั่วไป โดยอาศัยความขยัน แล้วก็รักในงานช่าง ทำให้แกฝึกปรือแล้วก็เรียนรู้เรื่องช่างมาตั้งแต่อายุยังน้อยจนกระทั่งกลายเป็นช่างฝีมือดี ซ่อมรถได้ทุกชนิด แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของตัวเองบริการลูกค้าด้วยความสุจริตยุติธรรม โดยไม่เคยเบียดบังหรือว่าหลอกลวงใดๆก็ทำให้ลูกค้า มีความเชื่อใจแล้วก็วางใจมาใช้บริการ เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถที่เจ้าตัวไม่มีความรู้พอที่จะแก้ไขเองได้ก็มาหาช่างนัน ช่างนันก็เลยมีลูกค้าเอารถมารอคิวซ่อมไม่เคยขาด แล้วก็บางครั้งนี่งานด่วนนี่นะ ช่างนันนี่แทบไม่ได้หลับได้นอนเลยก็มี ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ประหลาดเนี่ยปรากฏว่าเป็นวันที่มีรถเข้าคิวรอให้ซ่อมกันยาวเหยียดเชียว จนช่างนันนี่ต้องคอยวิ่งรอกเช็คคันโน้นซ่อมคันนี้แล้วก็แนะนำเจ้าของรถ ถึงเรื่องการแก้ปัญหา รถต่างๆนานา เหตุนี้เจ้าของรถทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ถูกอัธยาศัยใจคอคุ้นเคยกันมาก มีการซื้อเหล้า กับแกล้มเอามาดื่มกินระหว่างที่ช่างซ่อมและลูกค้าคอย เพื่อเป็นการฆ่าเวลาไปพลางๆ ช่างนันก็ดื่มไปด้วยทำงานไปด้วยโดยไม่มีการหยุดพัก เพราะความเกรงใจลูกค้า ที่ล้วนแต่มีน้ำใจไมตรีให้กัน ช่างสนั่นต้องตกอยู่ในสภาพแบบเนี้ยเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานโดยไม่มีเวลาหลับนอนถึงสามวันสามคืน ทำให้ร่างกายเกิดความอ่อนล้าแทบจะสิ้นเรี่ยวแรง แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนแกก็ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง ตั้งหน้าตั้งตาซ่อมรถให้ลูกค้าต่อไปไม่หยุดหย่อน เสร็จแล้วเมื่อเจ้าของอู่เขาเห็นสภาพอันระหวยโรยแรงของแก ก็ไปซื้อยาขยันมาให้กินเม็ดหนึ่งโดยหวังว่าเมื่อเสร็จสิ้นรถคันสุดท้ายในวันนั้นแล้วก็คงหมดฤทธิ์ยาพอดี ช่างหนั่นจะได้กลับบ้านไปนอนหลับพักผ่อนเต็มที่ ทุกอย่างก็เป็นไปตามคาด ช่างสนั่นสามารถลุยงานต่อจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย ทีนี้พอหมดฤทธิ์ยาก็เกิดอาการใจสั่นหวิวรู้สึกอ่อนเพลียอย่างหนักจะกินข้าวก็กินไม่ลง จะข่มตานอนก็นอนไม่หลับประสาทชาตาค้าง จนกระทั่งต้องกรอกเหล้าเข้าถอนฤทธิ์ยาอีกรอบหนึ่งถึงได้หลับลงได้อย่างสนิท จากการที่ได้ดื่มเหล้าจนหลับ ทำให้ช่างนันเกิดอาการอ่อนเพลียอย่างหนักเหนื่อยหอบแล้วก็ปวดร้าวไปทั้งตัวจนแทบจะลุกขึ้นไปทำงานไม่ได้ จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าประมาณบ่ายสามโมง มีรถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งเข้ามาให้ซ่อมสลักล้อ ช่างนันก็เลยจำต้องฝืนทนลุกขึ้นมาดูให้ ขณะที่จัดการทุบสลักล้อหน้าของรถสิบล้อข้างหนึ่งออกมาแล้ว กำลังขยับจะมาทุบอีกล้อแกก็เกิดอาการหน้ามืดล้มฟุบลงเฉยๆ ค้อนยังคาอยู่ในมือแล้วก็แน่นิ่งไป แกก็พยายามสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ พร้อมกับตั้งสติให้ฟื้นคืนกลับ ครู่หนึ่งยังสามารถพยุงตัวลุกขึ้นมานั่งพักได้ ท่ามกลางความตื่นตกใจของทุกคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ ถึงแม้สภาพร่างกายจะอ่อนเพลียเหลือกำลัง แต่ด้วยความรับผิดชอบที่มีต่อหน้าที่การงาน ช่างนันก็เลยฝืนทำงานต่อจนเสร็จ จากนั้นก็เข้าไปพักผ่อนแต่อาการเดิมก็กลับมาอีก นั่นก็คืออาการนอนไม่หลับทั้งที่อยากจะนอนให้หลับมากๆคืนนั้นทั้งคืนช่างนันไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้เลยแม้แต่นาทีเดียว ได้แต่นอนพลิกไปพลิกมากระสับกระส่ายทุรนทุราย ด้วยความทุกข์ทรมานจนกระทั่งสว่างคาตา แล้วก็จำต้องลุกขึ้นไปทำงานต่อในสภาพสุดแสนที่จะอิดโรยเหลือที่จะกล่าว คืนต่อมาอาการนอนไม่หลับก็ยังเหมือนเดิม ร่างกายก็ยิ่งโทรมหนักขึ้น พอภรรยาเห็นอาการทุรนทุรายเพราะไม่สามารถจะหลับลงได้ ก็ไปซื้อยานอนหลับมาให้ พอกินเข้าไปแทนที่จะหลับกลับตาแข็งยิ่งกว่าเก่า อีกทั้งยังมีอาการที่ส่อไปในทางที่น่าวิตกติดตามมาอีกอย่างก็คือนอนไม่หลับเลยกินก็กินไม่ได้ น้ำก็กลืนไม่ลง ปากเริ่มมีอาการบวม ญาติญาติและภรรยาก็เลยพาไปให้หมอพื้นบ้านทำการรักษา แต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยกลับเจ็บปวดแผ่ซ่านไป ตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆมากขึ้นอีก จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนช่างนันก็เริ่มรู้สึกหายใจขัด ลมหายใจขาดเป็นห่วงห่วงรู้สึกเหนื่อยหอบ ไม่สามารถกระดุกกระดิกร่างกายส่วนใดได้เลย หัวใจหวิวหูอื้อตาก็พร่ามัวขึ้นทุกที ในที่สุดก็ดับวูบไปท่ามกลางญาติญาติที่มานอนเฝ้าไข้ ช่างสนั่นเกิดความรู้สึกว่าขณะที่ตัวเองวูบไปครู่หนึ่ง ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้งทีแรกก็นึกว่าตัวเองนอนหลับไป แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นร่างของตนอีกร่างหนึ่งกำลังลอยมาจาก อีกทางด้านศีรษะ พอหลุดออกมาได้ก็รู้สึกตัวเองเบาหวิวแล้วก็เคลื่อนไปยืนอยู่เหนือร่างที่นอนอยู่ ตอนนั้นก็รู้สึกสับสนอย่างบอกไม่ถูกได้แต่มองดูร่างของตัวที่นอนอยู่ โดยมีญาติญาติที่มานอนเฝ้าไข้นอนหลับรายล้อมอยู่ด้วยความฉงนงงงวยเวลานั้น เมื่อเห็นชัดๆอย่างนั้นก็ตกใจสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆตัวถึงได้หลุดลอยออกมาจากร่างตัวเองได้ ยิ่งเมื่อมองดูตัวเองก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้น เพราะว่าขณะนั้นแกก็พบว่าร่างของตัวที่กำลังหลุดลอยมายืนอยู่บนอากาศนี้ ไม่ใช่ร่างตัวเองในปัจจุบัน หากแต่เป็นร่างของเด็กผู้ชายอายุ เจ็ดแปด ปีนุ่งผ้าเตี่ยวผืนเดียวไม่ได้ใส่เสื้อ แม้ว่าตอนนั้นจะแลเห็นร่างตัวเองเป็นเด็ก แต่ความรู้สึกนึกคิดก็ยังอยู่ในสภาพความเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิม แล้ววูบหนึ่งของความรู้สึกเวลานั้น บ่งได้ชัดเจนว่าบัดนี้แกได้ตายลงแล้ว ความรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็เสียใจก็เกิดขึ้นต่อมาโดยที่ไม่อาจจะหักห้ามใจได้ แต่กระนั้นแกก็ยังไม่อยากจะเชื่อความรู้สึกนั้น ก็ทดลองหยิกเนื้อตัวเองที่บริเวณแขนดู เพราะว่าคิดว่าอาจจะกำลังฝันไป ผลปรากฏออกมาว่าแกรู้สึกเจ็บแสบตรงบริเวณที่หยิกนั้นด้วย นั่นหมายถึงว่าขณะนั้นแกไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน ขณะที่ความรู้สึกกำลังสับสนอยู่นั้นร่างกายซึ่งไม่สามารถจะบังคับ หรือว่าควบคุมอะไรได้เลยก็เริ่มค่อยๆลอยสูงขึ้นช้าๆ ผ่านหลังคาบ้านขึ้นไป โดยที่ไม่ชนอะไรแม้แต่สักอย่างเดียว สายตาของแกก็ยังจับอยู่ที่ร่างที่กำลังนอนสงบนิ่งอยู่ข้างล่าง ซึ่งค่อยๆเล็กลงเล็กลงทุกที ซึ่งหมายถึงขณะนั้นร่างอีกร่างหนึ่งซึ่งเป็นร่างเด็กได้ลอยละลิ้วสูงขึ้นไปทุกทีนั่นเอง เวลานั้นแกได้สัมผัสความเย็นของกระแสลมที่หวีดหวิวผ่านตัวแกลงไปรอบๆบริเวณที่แกกำลังลอยผ่านขึ้นไป มันละมุนนุ่มนวลคล้ายๆมีหมอกควันลอยปกคลุมอยู่ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกสบายโล่งอย่างบอกไม่ถูก เมื่อลอยสูงขึ้นเรื่อยๆภาพข้างล่างก็เลือนหายไป แล้วก็รู้สึกเหมือนร่างกายจะทะลุละอองหมอกอันเยือกเย็นขึ้นมา บรรยากาศรอบตัวเวลานั้นพบแต่ความสว่างไสว โดยที่ไม่เห็นหลอดไฟหรือว่าดวงอาทิตย์ ตลอดจนสิ่งที่จะทำให้เกิดแสงใดๆเลยมันสว่างของมันเอง ภาพที่ปรากฏ เวลานั้น แลเห็นเป็นอาคารบ้านเรือนที่สวยงามวิจิตรพิสดารเหลือเกิน บางหลังก็เหมือนปราสาทราชวังบางหลังก็เหมือนโบสถ์ ประดับประดาด้วยทองคำและเพชรนิลจินดางดงาม ช่างนันก็มองไปรอบๆด้วยความประทับใจต่อความงดงามที่ปรากฏ และเมื่อมองลงไปทางด้านปลายเท้าด้านล่าง ก็มองเห็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยสดออกดอกชูช่อสะพรั่งตาไปหมด แกก็ลองเอื้อมมือไปสัมผัส ก็รู้สึกประหลาดใจที่มองไม่เห็นพื้นดินมีแต่หมอกควันหนาทึบ แล้วก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวมองเห็นอยู่นี้เกิดขึ้นได้ยังไง เพราะมันลอยอยู่อย่างนั้น และแม้แต่เท้า ของตัวแกเองก็ไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าแค่นั้น แกก็เพลิดเพลินเจริญตากับภาพความสวยงามที่ ปรากฏให้เห็นอยู่พอสมควรก็เกิดความคิดอยากจะไปดูที่อื่นต่อ เพียงแค่คิดเท่านั้นร่างของแกก็ลอยไปข้างหน้าช้าๆ ท่ามกลางความประหลาดใจของตัวแกเอง ไม่นานก็มาพบกับร่างสองร่างกำลังยืนอยู่ ทันทีที่เห็นช่างนั้นก็รู้ในทันทีว่าร่างสองร่างที่ปรากฏให้เห็นอยู่นั้น น่าจะเรียกว่าเทวดา เพราะว่าทั้งสองนะเป็นบุรุษร่างสูงใหญ่แล้วก็มีรูปพรรณงดงามตลอดจนเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ดูงดงามแปลกตาดูอิ่มเอิบมีสง่าราศี แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ช่างนั้นรู้สึกแปลกใจก็คือ ร่างของคนทั้งสองนั้นรูปร่างโดยรวมก็เหมือนมนุษย์ แต่มองดูโปร่งใสเป็นสีนวลปลั่งแล้วก็เย็นตาอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ลักษณะความโปร่งใสที่มีรัศมีนวลนั้นไม่ใช่โปร่งใสแบบมองเห็นตับไตไส้พุง แต่มันโปร่งบางเลือนลางเหมือนแก้วแล้วก็มีรัศมีรอบๆตัว ร่างของช่างหนันก็ลอยไปอยู่ตรงหน้าเขา เขาก็เรียกให้หยุดพร้อมกับเอ่ยทักทาย ครับ เขาทักทายอะไรกับช่างนันเดี๋ยวพักสักครู่ครับ คนที่ช่างนัน คิดว่าเป็นเทวดาน่ะถามว่า เธอมาจากโลกมนุษย์ใช่ไหม ช่างนันก็ยกมือไหว้แล้วก็ตอบว่าครับผมผมมาจากโลกมนุษย์ครับ ที่นี่เขาเขาเรียกอะไรครับ เอ่อที่นี่คือสวรรค์ พอได้ยินอย่างนั้นช่างสนั่นก็ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เสร็จแล้วก็มองไปรอบๆบริเวณอีกครั้ง เออขอขอประทานโทษเถอะครับผมสงสัยเหลือเกินว่า เมื่อผมมองดูแล้วปรากฏว่าไม่เห็นพื้นดินเลยไม่เห็นมีไร่มีนาไม่มีการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรเลยแล้วพวกท่านกินอยู่กันยังไงครับ คือเมืองสวรรค์นั่นน่ะผิดกับเมืองมนุษย์ที่เธอขึ้นมา เพราะว่าที่เมืองสวรรค์นี้ทุกอย่างเป็นทิพย์หมดไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยตลอดจนการกินการอยู่ทุกคนที่มาสู่สวรรค์คือผู้ที่มาเสวยบุญของตัว เอาแล้วเวลาหิวจะเอาอะไรกินล่ะครับ เรื่องกินไม่ใช่ปัญหาของเมืองสวรรค์เพราะว่า ทุกคนที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยจะมีความรู้สึกอิ่มอยู่เสมอ หรือว่าหากเมื่อไหร่ที่เกิดความหิว มันก็จะรู้สึกอิ่มขึ้นมาทันทีเพราะว่าอาหารนั้นเป็นทิพย์ไม่ได้มีรูปร่างให้เราเห็น แล้วบ้านเรือนสวยงามนี่แหละครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ บ้านเรือนที่สวยงามวิจิตรเหล่านี้เกิดขึ้นเอง ใครสร้างกุศลไว้ก็ย่อมจะเสวยสุขในวิมานที่แตกต่างกันไปตามกุศลที่คนนั้นสร้าง โอ้มันช่างสวยงามจริงๆนะครับผมเองก็ปรารถนาอยากจะได้บ้านเรือนที่สวยงามนี้อยู่แล้วก็อยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับ เทวดาก็อธิบายถึงหนทางที่จะมาเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ว่า ความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่อย่างใดเพราะว่าเมื่อก่อนนั้น ท่านเองท่านก็อยู่ที่เมืองมนุษย์เหมือนกัน เพียงแต่ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นั้นท่านเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของธรรมะเป็นคนมีศีลธรรมรักษาศีลห้าของพระพุทธเจ้าโดยไม่บกพร่อง หมั่นทำบุญทำทานไม่ประมาทในชีวิต เมื่อถึงเวลาตายก็จะได้รับผลบุญเหล่านี้เอง พอเทวดาพูดคำว่าตาย ช่างสนั่นก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที พร้อมกับบอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่อยากตาย เนื่องจากยังมีภาระ ยังมีห่วงอยู่มากลูกๆก็ยังเล็ก ยังไม่สามารถช่วยตัวเองได้ส่วนเมียนั้นก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรหากตัวตายลงไปตอนนี้ทุกคนจะต้องลำบาก ต่อจากนั้นช่างนันก็วิงวอนร้องขอต่อเทวดาว่า ตัวเองนั้นอยากกลับเมืองมนุษย์ ต่อเมื่อได้ทำหน้าที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะขอมาอยู่หน้าที่นี้ ท่านก็ย้ำกับช่างนันบอกว่า คือมนุษย์เราเนี่ยยังมีกิเลสตัณหาหนาแน่นมีห่วงมีกังวล เอาเถอะ หากเธอมีจิตปรารถนาจะมาสู่สถานที่นี้แล้ว เมื่อเธอกลับไปก็ขอให้เธอหมั่นให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา กระทำแต่สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ สิ่งใดที่เรียกกันว่าความชั่วให้พยายามหลีกพ้นเสียให้ห่าง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงและถึงเวลานั้นเธอจะได้มาอยู่ที่นี่แน่นอน ช่างนันฟังอย่างนั้นก็ยกมือขึ้นพนมพร้อมกับรับปากว่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำบุญทำทาน รักษาศีลตามที่ท่านได้กรุณาแนะนำจากนั้นก็บอกกับท่านว่ารู้สึกคิดถึงลูกเมียเหลือเกินอยากจะกลับไปหาลูกเมียของตัวเป็นอันมาก เวลานั้นช่างสนั่นรู้สึกเหมือนตกจากที่สูง สติความรับรู้ต่างๆก็ดับวูบ คล้ายๆกับกำลังนั่งดูหนังอยู่ดีๆแล้วไฟดับ ภาพต่างๆก็หายวับไปในทันที มารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่ากลับมาอยู่ในสภาพที่ตัวเองกำลังนอนป่วยอยู่ที่เดิม เมื่อความรู้สึกกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ช่างสนั่นก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ตัวเองยังไม่ตาย ยิ่งมองไปรอบตัวเห็นทุกคนยังหลับอยู่ที่เดิม ท่านก็ประมาณเอาเองว่านับตั้งแต่ที่สติดับวูบไป จนกระทั่งกลับฟื้นคืนมาอีกครั้งนั้นกินเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง สิ่งแรกที่แกรู้สึกเมื่อฟื้นกลับมาในร่างเดิมอีกครั้ง ก็คือรู้สึกหิวน้ำเป็นอย่างมากก็ปลุกให้คนที่นอนอยู่ใกล้ๆลุกไปเอาน้ำมาให้ดื่ม เมื่อดื่มแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที จากนั้นก็นอนคิดถึงเรื่องราวที่ได้ไปประสบมาซึ่งยังจำได้ดี แต่ก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่ากลัวเขาจะหาว่าบ้าพร่ำเพ้อไปเองแล้วก็เก็บไปฝัน แกก็เลยเก็บเรื่องนี้เงียบไว้เพียงลำพัง จนกระทั่งมั่นใจว่าทุกสิ่งที่ได้เกิดขึ้นเมื่อครู่ที่ผ่านมานี้ต้องไม่ใช่ความฝันแน่นอน เพราะตลอดเวลาที่ได้เดินทางไปพบสิ่งต่างๆบนสวรรค์ ท่านมีสติและรู้สึกตัวตลอดเวลา อีกทั้งยังชัดเจนอยู่ในความทรงจำซึ่งย่อมไม่ใช่ความฝัน อย่างแน่นอน ขณะที่ช่างสนั่นกำลังเฝ้าแต่ครุ่นคิดเรื่องที่เกิดอยู่นั้น เสร็จแล้วก็ได้บังเกิดเสียงกังวานสดใสดังก้องแทรกมาจากอากาศ เป็นเสียงของชายชรา น้ำเสียง สำเนียงฟังดูคล้ายๆพระเทศ ได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกดื่มด่ำล้ำลึกยากที่จะบรรยาย ลูกเอ้ย ต่อจากนี้ไป เจ้าจงลด ละเลิกเสียจากความชั่วทั้งปวง หมั่นเข้าวัดฟังธรรม ทำบุญรักษาศีลอย่าได้ขาด โดยเฉพาะศีลห้านี่เป็นหลักที่ควรจะยึดถือให้แน่วแน่มั่นคง เสียงนั้นพูดย้ำคำว่าศีลห้าศีลห้าอยู่หลายครั้ง การกระทำและความประพฤติใดๆที่ผ่านมา ไม่ว่าลูกจะทำอะไรยืนเดินนั่งนอน จะอยู่ในสายตาของพ่อตลอดเวลา สิ่งใดที่ทำถูกสิ่งใดที่ทำผิด ทุกอิริยาบถที่ทำนั้น ไม่เว้นแม้ลูกจะนอนกับภรรยาพ่อก็เห็นทั้งหมด เมื่อช่างสนั่นได้ยินคำที่ว่าไม่เว้นแม้กับนอนกับภรรยา ช่างสนั่นก็เกิดความละอายอย่างบอกไม่ถูกเสร็จแล้วก็กล่าววิงวอนก็ผมได้ยินแต่เสียงหลวงปู่ อยากจะเห็นหน้าหลวงปู่ด้วยครับ ที่ช่างสนั่นเรียกหลวงปู่นั้นก็เนื่องจากขณะนั้นคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นเสียงพระที่มีอายุ ไม่จำเป็นต้องเห็นหรอกขอให้เป็นผู้ฟังและตั้งใจฟังต่อไปเพราะพ่อมีเรื่องจะบอกมากมาย จากเสียงประหลาดที่ช่างสนั่นได้ยินคนเดียวแม้ว่าจะเป็นเสียงที่กังวานจนได้ยินชัดไปทั่วห้อง ก็ได้นำธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งมาสั่งสอนแนะนำช่างสนั่นจนเกิดความเข้าใจและเห็นจริงตาม จนได้รับแสงสว่างทางปัญญามากขึ้นเรื่อยๆ อากัปกิริยาของช่างสนั่นขณะที่สนทนากับเสียงประหลาดลึกลับนั้น สร้างความแปลกใจให้กับญาติๆซึ่งตื่นขึ้นมาในตอนดึก เพราะท่าทางช่างสนั่นเหมือนกับกำลังนั่งคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ แต่ว่ากลับไม่มีใครเห็นหรือว่าได้ยินเสียงนั้นเลย ญาติพี่น้องต่างก็ตกใจแล้วก็พานคิดว่าช่างสนั่นมีอาการเพ้อเพราะอาการป่วย ชีวิตของลูกตอนนี้ถึงที่ตายแน่นอน แต่เนื่องจากบุญกุศลบางอย่างที่ทำไว้ได้ช่วยต่ออายุให้ ให้มีโอกาสดูโลกต่อไปอีกระยะหนึ่ง ตามคำขอ ส่วนอาการเจ็บป่วยนี้ยาวิเศษใดๆในโลกก็ไม่มีทางรักษาหาย แต่จะหายได้ด้วยอำนาจบุญกุศลศีลทานบารมีของหลวงปู่ที่จะแผ่ให้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ของลูกส่วนหนึ่ง ดังนั้นเมื่อลูกหายทุกข์ทรมานอันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บนี้แล้ว ต้องให้สัจจะและรักษาสัจจะ ด้วยการหมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีลทำบุญทำทาน โดยเฉพาะศีลห้านั้นสำคัญที่สุด ยิ่งรักษาศีลสิบได้ก็จะยิ่งดีขึ้น นอกจากนี้เสียงนั้นยังได้กล่าวถึงความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ซึ่งเป็นไปเพราะอกุศลกรรมที่แต่ละคนได้ทำไว้ ทั้งที่รู้อยู่ในชาตินี้แล้วก็ไม่รู้อีกมากมายในอดีตชาติ ดังนั้นเพื่อเป็นการยุติธรรมทั้งปวงมิให้สืบต่อก็คือ การเริ่มต้นมุ่งกระทำแต่ความดีนับแต่บัดนี้ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นปฏิบัติทางกายวาจาใจ ให้เว้นจากความชั่วทั้งมวลและผลจากการปฏิบัติความดีโดยไม่ย่อหย่อนนั้น จะเป็นผลให้เราเป็นผู้รู้ผู้เห็นและเข้าใจในธรรมะตามความถูกต้องและเป็นจริง ทุกคำพูดจากเสียงประหลาดที่ช่างสนั่นได้ยินนั้นก็ทำให้รู้สึกซาบซึ้งเหลือเกินจนทำให้ช่างสนั่นเผลอตัว ยกมือพนมเหนือหัวแล้วก็เปล่งคำว่าสาธุขึ้นมา การบำเพ็ญทานรักษาศีลการหมั่นภาวนาก็เหมือนกับได้เห็นพ่อใกล้ชิดพ่ออยู่แล้ว ขออย่าได้กังวลใจขอให้ลูกตั้งใจให้ดีพรุ่งนี้เช้าลูกก็จะหายป่วยแล้วพ่อจะบอกเจ้าเองเมื่อถึงเช้าพรุ่งนี้ เมื่อกล่าวจบเสียงประหลาดนั้นก็เงียบหายไป ส่วนช่างสนั่นก็เกิดอาการกระสับกระส่ายกระวนกระวายเพราะอยากให้สว่างเร็วๆ ผุดลุกผุดนั่งไอ้ความเจ็บปวดรวดร้าวก็โถมทวีหนักขึ้นก็กลายเป็นอาการทุรนทุราย จนญาติญาติที่มาเฝ้าไข้ต่างลงความเห็นว่าเป็นอาการของคนใกล้ตาย ญาติญาติก็ถามว่าทำไมต้องผุดลุกผุดนั่งอย่างนั้น แกก็บอกแต่ว่าอยากให้สว่างเร็วๆญาติก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเร่งเวลาอีกทั้งยังรู้สึกไม่สบายใจต่อการเร่งเวลาของแก เพราะว่าหวาดวิตกว่ามันจะเป็นลางร้าย ครั้นเวลาดำเนินมาจนถึงเช้าตรู่พระอาทิตย์ขึ้น เป็นสีทองอาราม เสียงประหลาดของพระชราตามความรู้สึกของช่างสนั่นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง บัดนี้ขอให้โรคภัยไข้เจ็บจงหายไป พอสิ้นเสียงที่ได้ยินนั้น ช่างนันก็รู้สึกว่าตัวทั้งตัวเกิดอาการสั่นสะท้าน มีความรู้สึกเหมือนว่ามีเศษเสี้ยนที่แหลมคมดันทะลุผ่านผิวหนังออกมาทั่วทั้งตัวจนเกิดเสียงดังเปรี้ยเปรี้ยอยู่ตลอดเวลา ผิวหนังชาไปหมดทั้งตัว คนอื่นไม่ได้ยินอะไรแต่ว่าช่างสนั่นเท่านั้นที่ได้ยินคนเดียว แล้วชั่วอึดใจอาการเจ็บปวดต่างๆก็ค่อยคลายลง แกก็หายใจสะดวก อาการเจ็บปวดก่อนหน้านี้หายไปเป็นปลิดทิ้ง แกก็ยกมือพนมเหนือหัวอีกครั้งว่าปลื้มจนน้ำตาคลอปากก็ร้องร่ำอุทานผมหายแล้วผมไม่ตายแล้ว บรรดาญาติพี่น้องเห็นอาการช่างนันอย่างนั้นก็พากันคิดว่าช่างนันนี้เสียสติไปแล้ว แกก็เลยยืนยันว่าแกหายแล้วจริงๆให้คนช่วยหาน้ำหาข้าวมาให้กินจะได้มีเรี่ยวแรงจากนั้นก็สามารถกินอะไรได้ตามปกติหน้าตาอิ่มเอิบแจ่มใสพูดจาชัดเจน ช่างนั้นหายป่วยจริงๆ จนทำให้ผู้ที่มาร่วมอยู่ในเหตุการณ์พากันงุนงงสงสัยประหลาดใจ แล้วก็ พาตัวช่างนันไปทำการตรวจเช็คร่างกายก็ฉีดยาบำรุงที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ เมื่อความแน่ใจอีกครั้ง เรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นกับช่างสนั่นนามสกุลเง่าพรหมมินทร์นั้น เป็นเรื่องที่ใครจะเชื่อหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นสิทธิ์ของผู้นั้น อย่างน้อยเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็สามารถเป็นอุทาหรณ์ให้เชื่อมั่นในศีลธรรมจรรยาอันดีงาม เป็นตัวอย่างให้เกิดความมุ่งมั่นในการสร้างกุศลกรรมบำเพ็ญทานรักษาศีลเพื่อวันหนึ่งที่เราถึงกาลสุดท้ายของชีวิตจะได้มีโอกาสได้ไปอยู่ในภพภูมิอันสูงส่งซึ่งมีแต่สิ่งที่ดีงามอย่างเช่นที่ช่างสนั่นได้ไปสัมผัสมาเมื่อครั้งวิญญาณหลุดลอยจากร่างกลางดึกคืนนั้น ปัจจุบันนายสนั่นยังคงตั้งมั่นรักษาศีลบำเพ็ญทานปฏิบัติธรรมใช้ชีวิตอย่างสงบสมถะอันเป็นผลจากการที่ได้ไปเห็นสวรรค์และได้รับพรให้หายจากอาการป่วยอย่างน่าอัศจรรย์ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ